รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
あの交差点でみんながもしスキップをして、もしあの街の真ん中で手をつないで空を見上げたら、もしもあの街のどこかでチャンスは。
สวัสดีค่ะ แน็กค่ะ หวานค่ะ โอมค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่นี่เลย เหนือสุดในสยาม ค่ะ ที่นี่ก็คืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
หรือที่คนรู้จักกันในนามแหล่งช้อปปิ้งหน้าด่านศุลกากรแม่สายค่ะ
ตลาดแม่สายท่าขี้เหล็กแหล่งช้อปปิ้งที่คุ้นเคยของเราชาวเชียงราย และนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเชียงรายก็ไม่พลาดที่ต้องมาช้อปปิ้งซื้อของติดไม้ติดมือกลับ ในตลาดแม่สายท่าขี้เหล็กมีสินค้ามากมาย เช่นกระเป๋า รองเท้า นาฬิกา แว่นตา เครื่องประดับ ขนมขบเคี้ยวจากประเทศจีนและเกาลัดคั่ว ตลาดชายแดนแห่งนี้ถือเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงราย เพราะในแต่ละปีทำรายได้ให้ไทยหลายล้านบาทเลยทีเดียว เช่นเกาลัดคั่วที่เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกันในวันนี้ แต่ละปีทำรายได้เป็นล้านเลยล่ะค่ะ
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะจะมีร้านค้าให้ซื้อของมากมายแล้ว แต่มีอยู่สินค้าอยู่หนึ่งอย่างค่ะ ที่เป็นที่ฮิตฮอตที่ทุกคนจะต้องซื้อกลับบ้านนั่นก็คือเกาลัดค่ะ เกาลัดคืออะไร
ก็ไอ้นั่นไงเกาลัดลูกสีเขียวๆเปรี้ยวๆอ่ะ
ไม่ใช่
ช่วงสาระมีอยู่จริง เกาลัดเป็นพืชชนิดเดียวกันกับถั่วเปลือกแข็ง เช่นมะม่วงหิมพานต์ เพื่อนๆรู้ไหมว่าการทานเกาลัดบำรุงกระเพาะอาหารของเรา และเกาลัดยังเป็นอาหารเพื่อสุขภาพช่วยบำรุงตับ ตับ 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 เอ้ย บำรุงไตและลดไขมันในเส้นเลือด ชาวจีนเชื่อว่าเกาลัดเป็นราชาแห่งเมล็ดพันธุ์พืชเลยทีเดียว ว้าว ในตลาดแม่สายก็มีการนำเข้าเกาลัดจากจีนและญี่ปุ่น
Japan
ญี่ปุ่น
Japan
Japan
เออ ถูกแล้ว
เอออันเดียวกัน มาคั่วขาย
เออ และมีบางคนสงสัยว่าเมล็ดดำๆนั้นที่เอามาคั่วเกาลัดนั้นคืออะไร บางคนก็ว่ามันคือกาแฟ
มันไม่ใช่ มันก็คือเม็ดทรายขนาด สามถึงห้า มิลลิเมตร เป็นทรายที่ใช้ก่อสร้างหรือที่เห็นตามตู้ปลา แม่ค้าที่แม่สายเขาเอามาคั่วเกาลัด เพราะว่าจะช่วยเก็บความร้อนและเม็ดทรายก็ใช้ได้นานถึงหนึ่งเดือน ใช้คั่วเกาลัดได้หลายกระทะเลยทีเดียว ต่อไปนี้ก็เข้าใจกันไหมว่าเกาลัดคั่วในเม็ดทรายไม่ใช่เม็ดกาแฟอย่างที่เข้าใจกันนะคะ
Oh no!
ช่วง ลัดเลาะรอบกา
ทำไมป้าถึงต้องคั่วแบบนี้ทำไมมาคั่วเป็นแบบกระทะอะคะ
คั่วแบบโบราณคั่วแบบโบราณนี่นะ มันจะมีอยู่หลายรูปแบบ บางคนเขาจะต้มหรือนึ่งก่อนแล้วมาคั่วแบบกระแสมือนี่นะ มันจะทำให้ติดเปลือก แกะเปลือกบัลลอนนะเจ้า แกะเปลือกบัลลอนทำให้ลูกค้า เสียบุคลิกภาพการกินนะเจ้า เวลาแกะเปลือกให้มันบัลลอน ช่างเขาคั่วสดแบบอีอย่าแกะร่อนทุกเม็ดเลยค่ะ เก็บไว้นานได้ต่อการเก็บไว้ตัวเจ้า
เล่าพูดได้ใดว่ามันซุกหรือบ่ซุกอะคะ
ถ้าหากว่ามันซุกนี่บางครั้งถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มือนี่มันจะระเบิดเอง ถ้าเราแบบถ้าเราแบบทิ้งไว้ ถ้าเขาถ้าเราจับด้วยมือสาธิตไอ สัมผัสด้วยมือเนี่ยเขาจะหู้ได้เลยว่าเปลือกมันนิ่มคือมันสุกแล้ว ถ้าเปลือกมันบ่นิ่มคือมันบ่สุกเนี่ย อืม จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ป้าคะเม็ดใหญ่กับเม็ดน้อยมันต่างกันยังไงคะ
เม็ดใหญ่นี่จะเป็นพันธุ์จีน รสชาติจะออกมัน เม็ดเล็กจะออกหวานคือพันธุ์ญี่ปุ่นจ้ะ
前に進むしかない。あいやいや、こんなしてしまえばいいの。全然しないのつまらないでしょ。結構かけてリズムに乗せてウェイウェイ開けて私の道を進むいろいろなことどんどん来てるあなたの気持ち捨てる悪い子はダメ。
อันนี้มาจากไหนคะ
มาจากจีน
จีน อันนี้ก็จีน
เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมี
แต่วันนี้มาคั่วเอง
จะมาคั่วเองคั่วเม็ดดิบนะคะ อันเม็ดสดมันจะมาเป็นกระสอบแบบนี้ค่ะ นี่จะเป็นเม็ดดิบมานะเจ้า จะเป็นเม็ดน้อยเม็ดใหญ่มันจะแยกกันไว้นะคะ อ๋อ นี่คือเม็ดดิบมันงอกละเอาไว้หลายวันก็จะงอกนะคะ
ดิบ
แข็งไหม
แข็งดี
แข็งโป๊กเลยเหรอ
ชิมดู
อ่า อันนี้จะเป็นเม็ดใหญ่ นี่คือเม็ดสดนะเจ้า
อ๋อ คือว่าถ้าเอาไปปลูกมันก็จะงอกมาจากตรงนี้
อ่า แม่นละค่ะแม่นละ อ่าใช่
อ๋อ แล้วเกาลัดนี่เอามาจากไหนคะ
ไม่ไหนคะ
เกาลัดนี่เอามาจากไหน
อันนี้เปิดจะเอามาจากจีนแล้วมาใส่ห้องเย็นไว้ที่แม่สายนะเจ้า
อ๋อ อันนี้ก็
อันนี้มันจะมาเป็นแพ็คเป็นเป็นกล่องนะคะ
เป็นมาจากจีนเหมือนกัน
เหมือนกันนะ
ถ้าเม็ดดิบนี่เอามาต่อใดเจ้า
กระสอบหนึ่งมันจากกระสอบละสี่พันมันจะห้าสิบโล
ห้าสิบโล
อ่าตกแปดสิบบาท
แล้วเอามาคั่วขายเป็นกิโลละหนึ่งร้อยบาทอ๋อ
เอาคั่วแล้ว กิโลละร้อย ถ้าคั่วสุกแล้วจะกิโลละร้อย
อ๋อเจ้า
แล้วมันจะมีแบบต้มนะคะนี่เม็ดเล็ก
นี่เม็ดเล็กเนาะ แต่ว่าอันนี้บ่ต้มกับเจ้า
ต้มค่ะนี่จะคั่วสดนะเจ้าจะคั่วด้วยเกลือถ้าต้ม
อันนี้คือเกาลัด
ก็ละญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น แต่ว่าเม็ดใหญ่จีน
ไม่ใช่จะเป็นจีน ถ้าเขาคั่วนี่จะแก้ง่ายเพราะมันจะบติดเปลือกมันจะหลอดทุกเม็ดแต่ถ้าต้มแล้วมันจะเหนียวถ้าสังเกตพอหน่วยข้างนอกเขาจะใส่เคลือบน้ำมันเงาๆไว้อันนี้คือแบบเคลือบ
อ๋อ
คือคั่วสดๆเลย
แต่อันนี้เป็นแบบอบเจ้าหรือว่า
อ่า อันนี้คือ คั่วแล้วก็มันจะแกะเปลือกแล้วเหมือนกับแบบไปไปอบน้ำเชื่อมหั่นกำหนึ่งเนาะมันจะนิ่มแล้วก็หวานแล้วก็มาแพ็ค
อ๋อ อันไหนอร่อย
อันนี้มันสามารถไว้ได้เป็นปีนะคะ
อ๋อ
อ่าซึ่งอันนี้สดถ้าสดนี่จะไว้ได้ถ้าใส่ตู้เย็นก็จะไว้ได้ประมาณเดือนหนึ่ง ระยะเวลาของการคั่วนะคะบางคนใจร้อนก็คือใจไฟแห้งพอไฟแห้งแล้วเกาลัดมันจะแตกแตกก็คือว่าแห้งแต่มันแตกข้างนอกแต่มันจะบสุกถึงข้างในแต่ถ้าเราใจไฟอ่อนซึ่งถ้าเราใจเย็นคั่วไฟอ่อนมันก็จะนุ่ม
อ๋อ
แล้วเกาลัดมันก็จะบะแตกถ้าเกาลัดแตกบ่ใจหมายความว่ามันสุกนะเจ้าคือ คือความร้อน
อ๋อมันทอด
เนี่ย อ่ามันร้อนแล้วมันทำให้มันระอุขึ้นมาแล้วมันแตก
อันนี้เราปีมีสูตรยังไงคะ
ต้องคืนหนึ่งต้องใจไฟอ่อนต้องใจเวลานะคะ
เรามีแบบ
ต้องใส่
ใส่ ใส่อย่างอีกเหรอ
อ่าใส่ใส่ค่ะ บางคนก็จะใส่น้ำตาลบางคนก็จะใส่อ่าน้ำอ้อยบางคนก็จะใส่เฮลูบอย
อ๋อ
คนละอย่างกันอ่าเจ้าคนละอย่างกัน
มีตัว
หวานหรือให้มันอะไรคะ
อ่าจริงๆแล้วมันจะมาเข้าข้างในนะคะ แต่ทำเปลี่ยนแค่เปลี่ยนสีสันของมัน
ดูแล้วสีมันเหมือนกันเนาะใช่
มันเหมือนกันแต่ละร้านสังเกตพอร้านมันจะเหมือนกัน
แล้วนี่เอาอย่างมาคั่ว
ไหนคะนี่จะเป็นทราย
สีดำดำอ๋อซ้าย
นี่เป็นทรายทรายของทรายทั่วไปเนี่ย แต่ว่าทรายนี่มันความร้อนกับน้ำตาลเนาะ มันความไหม้อ่ะ เพราะว่าทรายข้างหนึ่งเขาจะต้องใช้เป็นประมาณสองถึงสามเดือน
อ๋อ
อืม
ค่ะแล้วนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่มีเกาลัดคั่วแต่ว่า คั่วแบบกระทะค่ะ เดี๋ยวเราไปถามป้าเขาดีกว่านะคะ ว่าทำไมเขาถึงคั่วแบบกระทะแบบนี้ค่ะ
ป้าคะทำไมทำไมใช้แบบคั่วกระทะอะคะ
อ๋อ พอดีว่าถ้าเราใช้เครื่องมันลงทุนสูงนะเครื่องมัน
อ๋อต้นทุนสูง
เออหลายหมื่น
ช่วงนี้ที่รอคอย
เราจะเห็นได้ว่านะคะว่าตลอดเส้นทางนะคะ มีร้านเก่าลัดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่เรามีร้านหนึ่งจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือร้านเจมีค่ะ อะไรที่ทำให้เกาลัดร้านนี้นะคะ เป็นเกาลัดที่อร่อย เดี๋ยวเราเข้าไปถามเจ๊กันเลยค่ะ
あの交差点でみんながもしスキップをして。
เจมีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ๊คะคือหนูได้ข่าวมาว่าร้านเนี้ยขายดีมากเจ๊มีเคล็ดลับอะไร
ไม่มีเคล็ดลับเคล็ดลับหนึ่งต้องเกาลัดสด
ร้านสด
จริงๆถึงจะอร่อย
แล้วมีสูตรแบบว่า
ใส่อะไรยังไงอย่าง
เออค่ะ
ใช่
นี้มันไม่มีสูตรอะไม่
มันไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ
ไม่เหมือนนะคะ
แต่ว่าร้านนี้ขายดีมากเลย
ใช่
เคยซื้อบ่อยๆอร่อยด้วย
ใช่ อันนี้ไปเอามาจากไหนอะคะ
อันนี้รับมาจากประเทศจีน
อ๋อ มีขนาดเดียวเหรอคะ
มีหลายขนาด มีหลายไซส์ค่ะเขาก็บอกว่าเป็นไซส์อะนะคะร่อนไซส์เอา มันถึงจะคั่ว
อ๋อแต่ที่นี่
สุกเข้ากันอย่างนี้ค่ะ
ที่นี่ เอาไซส์เดียวมาขาย
อันใช่ค่ะเราจะสั่งไซส์นี้มา
อืม อืมนะคะคือเดินมาเห็นเห็นมีหลายสาขามากเลยค่ะมีกี่สาขาคะ
สี่สาขาค่ะ
สี่สาขาเราเห็นแบบแพ็คแพ็กเกจอะค่ะไม่เหมือนกับร้านอื่นคือร้านอื่น
อืม ไม่เหมือนกันเขาขายขึ้นชื่อแล้วจ้ะเนาะก็ขายก็ต้องจ้า
แค่นี้ก็จบอ๋อค่ะขึ้นชื่อแล้วแล้วก็มีแพ็กเกจแบบนี้ด้วยอันนี้มันช่วยเรื่องอะไรคะ
จ้า กล่องเหรอคะกล่องไม่อะค่ะเพราะว่า
อ๋อสวยๆเฉยๆเป็นของฝากอ๋อ
ส่วนมากมันมันมันคือว่าเขาจะมันฝากงายอาจารย์เนาะมันมันดูดี
ค่ะ
อ๋อ
หน่อยจ้ะ
ใช่ แต่แล้วราคาก็ไม่เหมือนที่อื่นใช่ไหมคะอืม
ไม่เหมือนแพงกว่าจ้ะเนาะเพราะว่ามันเกาลัดมันมีหลายเกรด
เพราะอร่อย ใช่
จ้ะ
เยี่ยมมากเลย วันหนึ่งนี่ขายได้เท่าไหร่คะ
อย่างต่ำสามถึงสี่ร้อยโล
โอ้โห
เฉลี่ยแล้วได้ประมาณวันหนึ่งกี่บาท
วันหนึ่งเหรออย่างต่ำก็หลายหมื่นอยู่นะ
อ่ะ
โลร้อยสี่สิบอะ
แล้วถ้าคิดเป็นกำไรอะคะ
เอากำไร
แค่กำไร
<laughs> กำไรฮะกำไรขอ
<laughs> คิดเป็นความลับ ก็เยอะอยู่เหมือนกัน
ก็เยอะอยู่เยอะอยู่ก็ก็สมควรนะเนาะเพราะค่าเช่ามันมีอ่ะ
เนาะ
เขาก็ไปถ่ายมาถ่ายหลายเจ้าแล้วนะ เขาก็มาถ่ายหลายเจ้าแล้วนะ
ได้รับมาจากจีนนี่ขนส่งมาจากทางไหนอะคะ
ทางเรือค่ะ
ทางเรือคือรับจากตรงมาเลยเหรอะคะ
ขึ้นเชียงแสน อาขึ้นอารับจากตรงมาเลยแล้วเราขึ้นมาทางเรือมามาที่เชียงแสนนะคะเนาะแล้วก็เข้ามาแม่สายอีกทีนึง
อ๋อเชียงแสน อ๋อค่ะ
ใช่เขาเอาเข้ามาเข้าเขาเอาเข้ามาให้เลยโดยตรงเลยเพราะเราสั่งใช่ค่ะ
โดยตรงเลย
อันนี้อบสดอร่อยอร่อยจะอยู่ได้อาทิตย์นึงนะคะเนาะอันนี้เราอบสดๆเลย ใช่ค่ะเพราะมันยังร้อนอยู่นะคะเนาะ
เรา confirm เลยนะคะว่าเกาลัดร้านนี้อร่อยแล้วก็สดค่ะให้เจฝากเว็บ เว็บหน่อยค่ะ
ฝากคือเกาลัดเจมีขึ้นชื่อแล้วนะคะช่วยมาชิมทีค่ะที่แม่สายนี้นะคะ
อ่า เราดูจะได้จากที่ไหนคะถ้าเกิดว่าอยู่ไกลเว็บไซต์
เว็บไซต์เอ่อ อ่าของเจมีเกาลัดคนสดก็คลิกเข้ามาก็เจอเลยค่ะ
มีเว็บด้วยนะคะ
มีเว็บด้วยนะคะฝากด้วยนะจ๊ะ
อย่าลืมนะคะ เกาลัดดี ต้องร้านนี้เลยค่ะ หากใครนะคะแวะมาแม่สายนะคะ แล้วต้องการเกาลัดดีๆอร่อยๆต้องร้านเจมีนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณเจมีมากๆเลยค่ะ ที่ให้ข้อมูลกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
ช่วงมิงกะลาบา
ค่ะหลังจากที่เรานะคะ แวะชิมเกาลัดกันจนอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปช้อปปิ้งกันที่ตลาดท่าขี้เหล็กกันต่อค่ะ แต่ว่าเอ๊ะต้องทำยังไงก่อนที่จะข้ามไปประเทศเมียนมานะ
เตรียมบัตรแล้วตามเรามาค่ะ
เตรียมบัตรแล้วตาม
เตรียมบัตรประชาชนแล้วก็เงินอีกสามสิบบาทยื่นให้พี่พนักงานเลยค่ะ
เราก็จะได้หนังสือผ่านแดนชั่วคราวมาแล้วนะคะ แล้วก็มาเซ็นลายเซ็นตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หน้าด่านศุลกากรแม่สายแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะนำใบนี้นะคะ ไปแต้มกับเจ้าหน้าที่ค่ะ แล้วก็ข้ามประเทศกันเลย
街の真ん中で手をつないで空を見上げたら、もしもあの街のどこかでチャンスをつかみたいのなら、まだ泣くのには早いよね。ただ前に進むしかない。あひらひら進めいろいろなことしてるあなたの気持ち捨てる悪い変わらね。
ด้านฝั่งเมียนมาค่ะเราต้องเสียคนอีกคนละสิบบาทค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพียง สี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ข้ามมาประเทศพม่าได้แล้ว เดี๋ยวเราไปช็อปกันเลยค่ะ
หล่อสุดๆเลย
あの交差点でみんながもしスキップをして、もしあの街の真ん中で手をつないで空を見上げたら、もしもあの街のどこかでチャンスがつかみたいのなら、まだ泣くのには早いよね。ただ前に進むしかない。あいやいやしてしまえばいいの。全然しないのつまらないでしょ。ヘッドかけてリズムに乗せてウェイウェイ開けて私の道を進むいろいろなことどんどん来てるあなたの気持
แต่หกตัว หกตัวร้อย ร้อยยี่สิบ เอาไหม
เม็ดคือทุกอย่างที่นี่นะ ร้อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวตังร้อยหนึ่งไม่ได้ร้อยหนึ่งนี่แบ่งหกตัวค่ะ
ไม่ลดเลยเหรอ
ค่ะลดไม่ได้แล้วค่ะกางเกงใน
してる悪い子はダメ。そうそういい子 Are you maybe happy 半分そうなんじゃダメでしょ。してしまえばいいの。全然しないのつまらないでしょ。ヘッドかけてリズムに乗せてウェイウェイ開けて私の道
สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ อาจารย์ชันคณิตอาวรณ์และวิชาเศรษฐกิจการเมืองลุ่มน้ำโขงที่ทำให้เราได้ไปมีโอกาส ลงพื้นที่ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเศรษฐกิจการค้าชายแดน สารคดีพาทัวร์เกาลัดดีร้านเด่น ถือเป็นเศรษฐกิจการค้าส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะปัจจุบันเศรษฐกิจการค้ามีการขยายตัวไปในหลายรูปแบบ รวมถึงการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่จะถึงนี้ แน่นอนว่าจะมีการเปิดเสรีทางการค้าสินค้า การบริการ และการลงทุนตามกรอบความร่วมมือต่างๆ การค้าเสรีอาเซียนจะนำไปสู่การขยายโอกาสทางการค้า ตลอดจนการขยายการค้าระหว่างกันภายในภูมิภาคค่ะ